สวัสดีค่ะ มาพบกันอันออกซิเจนนะคะ เดี๋ยววันนี้อันจะมาบอกวิธีการบำรุงรักษาตู้แช่แข็ง ให้มีอายุการใช้งานได้นานขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่ามีวิธีอะไรกันบ้าง วิธีการจัดสถานที่วางตู้แช่แข็ง การวางตู้แช่แข็งที่ไม่ถูกต้องเป็นสาเหตุข้อหนึ่งที่ทำให้ตู้แช่แข็งนะคะ อายุสั้นลง ควรจัดวางตู้แช่แข็งในบริเวณที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวก ให้แผงระบายความร้อนด้านหลังตู้แช่แข็ง อยู่ห่างข้างฝาประมาณ 6 นิ้วหรือ 15 เซนเป็นอย่างน้อยค่ะ ไม่ควรวางตู้แช่แข็งไว้บริเวณที่เป็นต้นกำเนิดความร้อน เช่น เตาแก๊ส หรือใกล้บริเวณที่เปียกชื้น และไม่ควรมีม่านหน้าต่าง ม่านประตูอยู่ใกล้แผงระบายความร้อน ซึ่งจะทำให้การถ่ายเทอากาศไม่ดีพอ และทำให้ตู้แช่แข็งทำงานอย่างหนักมากขึ้น ต่อมาจะเป็นการตรวจแผงระบายความร้อน เป็นแผงโลหะอยู่ด้านหลังตู้แช่ จะต้องทำความสะอาดอยู่เสมอ ทำให้การระบายความร้อนเป็นไปได้ด้วยดีค่ะ ที่สำคัญนะคะ อย่าปล่อยให้ตัวเครื่องสกปรกหรือฝุ่นเกาะจนหนาเกินไป ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ตู้แช่กินไฟเช่นกันค่ะ ในส่วนของการใช้งาน ไม่ควรแช่ของมากจนแน่นตู้ เพราะจะทำให้การถ่ายเทอากาศภายในตู้ไม่สะดวก ของที่แช่ก็จะเย็นไม่ทั่วถึงค่ะ ปรับลดหรือเพิ่มอุณหภูมิของตู้แช่ให้เหมาะสมกับอาหารที่แช่ไว้ เพราะฉะนั้นเราควรหมั่นทำความสะอาดตู้แช่ รวมไปถึงการตรวจเช็คขอบยางของประตูตู้แช่อย่างสม่ำเสมอด้วยค่ะ ของร้อนต้องรอให้เย็นก่อนเอาเข้าตู้ ถ้านำของร้อนๆไปแช่ตู้แช่ จะทำให้ตู้แช่ต้องทำงานหนัก เพราะต้องลดอุณหภูมิลงให้เย็น ยิ่งร้อนมาก เครื่องยิ่งต้องทำงานหนักมาก หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ หากใครไม่อยากพลาดทริคการใช้งานสินค้าแบรนด์ออกซิเจน สามารถติดตามเราได้ที่ช่องทางที่ขึ้นให้ด้านนี้เลยค่ะ